มาดูเรื่องของละครนาคีเมื่อคืนนี้หลายท่านรอชมอยู่หน้าจอเป็นตอนจบนะคะละครจบแล้วแต่ว่ากระแสในโลกออนไลน์เนี่ยยังไม่จบนะคะพอดูเรตติ้งของละครเรื่องนี้ปรากฏว่าเรตติ้งในกรุงเทพสูงถึง
ครับ
20.43 ส่วนเรตติ้งทั่วประเทศสูง 17.29 นะคะหลายคนก็ชื่นชมทั้งเนื้อหาของละครที่มีคำสอนของแม่รวมไปถึงเรื่องของความรักที่แหกกฎฟ้าและ Graphic ของละครที่สวยสมจริงค่ะแล้วก็ยังกลายเป็นประเด็นที่คนในโลกออนไลน์ได้พูดถึงตั้งแต่เมื่อคืนที่ละครออกอากาศมาจนถึงขณะนี้นะคะมีการติดแฮชแท็กนาคีสูงที่สุดในทวิตเตอร์ค่ะซึ่งนอกจากความรักระหว่างเจ้าแม่นาคีกับคุณทศพลแล้วก็ยังมีความรักที่ยิ่งใหญ่รวมไปถึงคำสอนของแม่ที่ถูกกล่าวถึงไม่แพ้กันนะคะในโลกออนไลน์นั้นมีการทำเพจคำสอนรวมไปถึงเพจถ้อยคำเรื่องของความรักแล้วก็ส่งต่อกันเป็นจำนวนมากค่ะและที่จะต้องพูดถึงและได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากเลยก็คือเรื่องของคอมพิวเตอร์กราฟิกที่ทำได้สวยสมจริงนะคะทั้งฉากที่เจ้าแม่นาคีถล่มเมืองและฉากที่กลายเป็นพญานาคซึ่งทางทีมข่าวได้สอบถามเรื่องนี้กับคุณชาลิตไกรเลิศมงคลกรรมการผู้จัดการของบริษัท Fatcat VFX ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำ Graphic ให้กับละครนาคีนะคะซึ่งวันนี้ก็มีการปล่อยคลิปให้เห็นภาพก่อนและภาพประกอบที่ใช้ Graphic มาให้ชมเบื้องหลังเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าทั้งหมดนั้นต้องใช้ทีมงานถึง 15 คนใช้เวลาทำงานมากกว่าละครเรื่องอื่นๆค่ะที่สำคัญทางผู้กำกับก็คือคุณพงษ์พัฒน์วชิรบรรจงก็ย้ำว่าขอให้ทำงานละเอียดสมจริงที่สุดซึ่งหลังจากละครนาคีจบก็มีผู้จัดละครอีกหลายเรื่องติดต่อเข้ามานะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีหน้าเพจของนักวาดการ์ตูนอิสระเอโพล่ายังมีการวาดรูปการ์ตูนละครนาคีซึ่งเป็นคำแก้วกับงูและพญานาคได้อย่างน่ารักจนมีการส่งต่อกันในโลกออนไลน์เป็นจำนวนมากด้วยค่ะ
ค่ะ เรียกว่าละครจบแต่คนดูยังอินไม่จบนะคะ
ครับ
ค่ะ เรื่องนี้ตอนถ่ายทำก็ว่ามีหลายฉากที่ยากแล้วนะคะแต่ว่าเรื่องของการทำเบื้องหลังการทำคอมพิวเตอร์กราฟิก
ค่ะ
ครับ
นี่เป็นงานยากงานละเอียดอีกเรื่องหนึ่งทีเดียวค่ะ